สวัสดีเพื่อนชาวฮาโลทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมท็อปนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับปืนนะครับที่ควรซื้อนะครับ ถ้ามีเงิน แปดเก้า เอ็ม เนี่ยก็คือควรซื้อเก็บไว้เลยนะครับปืนนี้เพราะปกติเนี่ยเข้าเกมมานะครับ จะมี เอ เค ให้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราซื้อ เอ็ม โฟร์ นะครับเปลี่ยนจาก เอ เค เนี่ยเป็น เอ็ม โฟร์ นะครับเป็นเป็นปืนที่โกงมากนะครับ เพราะว่า เอ เค เนี่ยมีกระสุน สามสิบ นัดใช่ไหมครับ แต่ เอ็ม โฟร์ อ่ะมีกระสุน ห้าสิบ นัดนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะ แล้วก็ระยะยิงของมันเนี่ย จะไกลกว่า เอ เค เป้าปืนจะหมุน ไม่เยอะมาก ผมจะลองยิงดูนะครับ นี่คือ ห้าสิบ นัดนะครับ แล้วกาดไปเลยนะ แล้ว เอ เค ปกตินั่งยิงมันก็จะแม่นนะครับ ก็คือ เอ็ม โฟร์ เนี่ยบางครั้งเนี่ยบางบางบางระยะเนี่ย เราสามารถยืนยิงได้เลยนะครับ ไม่ต้องนั่งยิง เดี๋ยวผมลองไปยิงที่อู่ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองยิงที่อู่นะครับ โอเค เป็นระยะนี้นะครับ สังเกตตัวเขานะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะ เปิดเป็นอ่า damage เปิดรับสองเซต damage โอเคครับ เนี่ยโดนนะครับ โดน เดี๋ยวผมลองยิงไกลๆอยู่จากตรงนี้นะ คนนี้นะครับ ถ้าถ้ายังไงเดี๋ยวผมลองดูครับ ฮัลโหล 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 อันนี้นะครับ เอาประมาณนี้นะครับ ผมยืนยิงนะ ลองยืนยิงอยู่ อันนี้คือผมจะกดกดค้างเลยนะครับ อันนี้คือไกลมากนะครับ ระยะนี้คือไกลอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็น เอ เค เนี่ยต้องนั่งยิง แต่ถ้าเป็นปืนเนี้ย คือเรายิงระยะไกลได้เลยนะครับ เราจะลองไปไกลๆกว่านี้ดูนะครับ อ่า <laughs> อันนี้บั๊กตายนะฮะ ไม่เกี่ยวนะครับ โอเคนะไม่ได้ยิงไปนะครับ
เออพี่เขาเอซีเหรอพี่พี่พี่กายอะ ชุบอะ
ไม่ทำตัวอย่างนี้คำนี้
ซ้ำซ้ำหน่อยครับ ซ้ำหน่อย
มันออนข้าม วันวัน
ใครใคร
วัยรุ่นเนี่ยโอ้ หยิบ
โอเค เดี๋ยวลองระยะไกลอยู่นะครับ ไกลประมาณนี้นะ
แม็กมันก็ไม่ออกเกมแล้วคอมมันไม่ระเบิดมันเปิดค้างไว้อยู่นะ
โอเค นี่คือการยืนยิงนะครับ
ใครใคร
ซึ่งมันแม่นมากเลยนะครับปืนเนี้ย
แม็กแม็กแม็ก
ผมยืนยิงเนี่ยนะครับ แม่นมากนะครับ
วันวันออนแล้วไม่ทำหาแมว
ถ้าเรานั่งยิงคือจะตรงเป๊ะเลยนะครับ
เล่นเกม
ฮะนี่คือการนั่งยิงนะครับ มันจะไกลมากตรงเป๊ะเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองนั่งยิงไกลๆไว้นะว่าจะแม่นไหม อ่า เราเดินไปตรงนี้นะครับ โอเค เรานั่งอยู่นี่ลองดูนะ เรากะสุดไปเลยครับสามสิบนัดนี่คือคือสามสิบนัด เอ เค เนี่ยเมื่อกี้ต้องชักแล้ว แต่ถ้าเป็น เอ็ม โฟร์ อ่ะคือเรากะไปได้เลย ซึ่งมันโอเคมากสำหรับการยิงระยะไกลนั่งยิงหรือยืนยิงนะครับ ก็ลองเอาไปซื้อดูนะครับ โกงมากนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ